ในคลิปนี้นะคะ <laughs> คือพี่ตี๋จะมาเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วอ่ะที่เราฝึกอ่านภาษาฝรั่งเศสระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง ที่ใช้คำกริยา avoir นะคะ มันมีประโยคหนึ่งอ่ะที่พี่ตี๋อยากจะเพิ่มเติมก็คือประโยคนี้นะคะ ประโยคที่พี่ตี๋ขึ้นตอนนี้ก็คือพี่ตี๋อ่านว่า Quand elle était petite, elle avait un chien ซึ่งเราจะอ่านแบบนี้ก็ได้ หรือจะอ่านแบบเชื่อมเสียงก็ได้ คือพี่ตี๋ถามคุณสามีแล้วนะคะว่า เราจะอ่านเป็นทีละคำหรือจะอ่านเชื่อมเสียงก็ได้นะคะ ไม่มีใครว่า แต่ถ้าจะให้ดี ถ้าจะให้ดีก็คือฝึกอ่านเชื่อมเสียงให้ได้ เพราะมันจะมีความไพเราะแล้วก็มันเป็นภาษาที่คนที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเขาใช้กัน คือเขาจะต้องมีการเชื่อมเสียง แต่ถ้าเรายังเชื่อมเสียงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ในความคิดพี่ตี๋นะคะ คุณครูท่านอื่นอาจจะเน้นว่าต้องอ่านเชื่อมเสียงนะ แต่สำหรับพี่ตี๋แล้ว เรา เอ่อ เราอ่านเป็นคำๆไป ถ้าเชื่อมเสียงได้ก็เชื่อมเสียงนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ คือพี่ตี๋อ่าน อ่านว่า Quand elle était petite, elle avait un chien ถ้าเราจะอ่านเชื่อมเสียง คำว่า quand กับ elle เราไม่อ่านว่า quand elle นะคะ เราจะอ่านว่า quand elle จะออกเป็นเสียงเต จะอ่านว่า quand elle ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอ่านเชื่อมเสียงทั้งหมดประโยคนี้นะคะ ก็จะเป็น Quand elle était petite, elle avait un chien จะอ่านแบบนี้นะคะ อ่ะลองฝึกอีกรอบหนึ่งนะคะ Quand elle était petite, elle avait un chien ตอนที่เธอยังเด็ก เธอมีหมาหนึ่งตัวค่ะ อันนี้ก็คือประโยคที่พี่ตี๋จะเพิ่มเติมจากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ในคลิปฝึกอ่านฝรั่งเศสระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง ใช้คำกริยา avoir ทุกกาลในชีวิตประจำวัน แต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับคำกริยา être être ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ คือพี่ตี๋จะให้เราคุ้นเคยกับหน้าตาของคำกริยา être นะคะ ส่วนนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มเรียนหรือเพิ่ง <laughs> ขออภัยค่ะ หรือใครใครที่เพิ่งเริ่มเรียนอาจจะงงว่าเอ๊ะ มีการผันคำกริยายังไงเนี่ย เอาไว้ค่อยไปฝึกกัน แต่ว่าอันนี้จะให้เห็นหน้าตาแล้วก็เน้นตรงที่ฝึกอ่านนะคะ ชื่อเรื่องก็คือว่าจำคำกริยา être ได้ตลอดชีวิต ด้วยเรื่องเล่าชีวิตประจำวันในระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง นะคะ ซึ่งคุณสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของคุณเองค่ะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่เรียนระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง เพราะจะเพราะเราจะพาไปฝึกใช้คำกริยา être แบบเข้าใจง่าย ผ่านเรื่องเล่าชีวิตประจำวันพร้อมตัวอย่างนะคะ มีอะไรบ้าง คือมันจะมีในกาลปัจจุบันอดีตแล้วก็อนาคตนะคะ เรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกัน ต้องฝึกอ่านออกเสียงนะคะ เวลาเราอ่านในใจเนี่ยกับอ่านออกเสียง การพัฒนาทักษะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ คุณครูบอกว่าให้เปล่งเสียงออกมา เวลาเราเรียนภาษาฝรั่งเศสให้เปล่งเสียงออกมานะคะ เรามาดูนะคะ ชีวิตประจำวันของฉัน Ma journée habituelle Ma journée habituelle เสียงคำว่า habituelle ตัว h ไม่ออกเสียงนะคะ เราจะอ่านว่า habituelle ถ้าเป็นในกาลปัจจุบันนะคะ au présent ปัจจุบัน ดูตัวอย่าง Je suis à la maison le matin. Je suis à la maison le matin. ฉันอยู่ที่บ้านตอนเช้า Mes enfants sont à l'école. Mes enfants sont à l'école. ลูกๆของฉันอยู่ที่โรงเรียน Il est huit heures. Il est huit heures. ตอนนี้แปดโมงเช้า Je suis un peu fatiguée. Je suis un peu fatiguée. ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย Mais je suis content. แต่ฉันรู้สึกมีความสุข คำว่า content ถ้าเป็นเพศชายจะไม่มีตัวเออนะคะ แต่ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะบอกว่า je suis contente นี่คือเพศหญิงนะคะ จะมีตัวเออค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของคำกริยา être au présent ต่อไปเป็นในรูปของอดีต au passé composé ประโยคแรกก็คือ hier อันนี้คือคำที่บ่งชี้ว่าเป็นอดีตนะคะ hier ก็คือเมื่อวานนี้ Je suis allé au marché. Hier je suis allé au marché เช่นกันนะคะคำว่า allé ถ้าเป็นเพศหญิงจะมีตัวเออต่อท้าย ถ้าเป็นเพศชายจะไม่มีตัวเออนะคะ เพราะอะไรอ่ะยังไม่อธิบายนะคะ เดี๋ยวค่อยอธิบายในครั้งต่อๆไป Hier, je suis allée au marché. เมื่อวานนี้ฉันไปตลาด Il il faisait chaud. คืออันนี้มันจะเป็น l'imparfait นะคะ แต่ว่า คือตอนแรกพี่ตีเห็นประโยคเนี่ยอ่ะดูประโยคนี้นะคะ Il a été très chaud. คือการบอกอากาศอ่ะจะไม่จะไม่ใช้คำกริยา être ในตอง passé composé เราจะใช้คำกริยา faire มากกว่านะคะในการบอกลักษณะภูมิอากาศ เหมือนอย่าง il fait chaud il fait chaud เนี่ยตอนเนี้ย il fait chaud แต่ถ้าเป็นอดีตอะเราจะใช้ l'imparfait ก็คือ il faisait chaud ตอนนี้ใครที่เพิ่งเริ่มเรียนอาจจะงงไม่เป็นไร ดูไว้ก่อนนะคะ ประโยคต่อไปก็คือ Nous sommes rentrés vers midi. Nous sommes rentrés vers midi. พวกเรากลับบ้านตอนเที่ยง J'ai été très occupée toute la journée. ฉันยุ่งมากทั้งวันนะคะ J'ai été très occupée toute la journée. อันนี้ก็คือประโยคที่มีคำกริยา être ในในรูปแบบของ passé composé นะคะ ใครสงสัยอะไรยังไง คอมเมนต์ถามพี่ตีได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ แต่สงสัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่ตียังไม่ได้อธิบายอะไรมาก เน้นอ่านนะคะ เน้นอ่าน ก็คือว่า อ๋อคำศัพท์แบบนี้อ่านแบบนี้ ประโยคแบบนี้อ่านแบบนี้นะคะ เรามาดูคำกริยา être ในรูปอดีตกาลที่ไม่สมบูรณ์ก็คือ à l'imparfait. Quand j'étais jeune, je n'étais pas très organisée. ตอนที่ฉันยังเด็กฉันไม่ค่อยเป็นคนมีระเบียบ อ่ะลองฝึกอ่านไปพร้อมกับพี่ตีด้วยนะคะ Quand j'étais jeune, je n'étais pas très organisée. Quand j'étais jeune, je n'étais pas très organisée. ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กฉันไม่ค่อยเป็นคนมีระเบียบค่ะ Mes journées étaient longues et chaotiques.
Cow.
Chaotique. Chaotique. นะคะมีคุณครูคอยตรวจคำตอบด้วยเห็นไหมคะอ่ะลองฝึกอ่านอีกรอบนึงนะคะ Mes journées étaient longues et chaotiques.
Cow.
Chaotique.
Chaotique chaotique เวลาเราเจอคำที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะเราจะอ่านไม่เป็นนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือวันของวันของฉันมักจะยาวนานและยุ่งเหยิงค่ะ Chaotique ยุ่งเหยิงค่ะ Ma mère était toujours là pour m'aider. Ma mère était toujours là pour m'aider. แม่ของฉันมักจะอยู่คอยช่วยเหลือ ต่อไปเป็นรูปแบบคำกริยา être ในอนาคตนะคะ au futur proche เป็นอนาคตอันใกล้ Demain, je vais être très occupé. Occupé ในประโยคนี้ก็จะมีคำที่บอกให้รู้ว่าเป็นอนาคตอันใกล้ก็คือ demain ที่แปลว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฉันจะยุ่งมาก Demain, je vais être très occupé. Occupé. พรุ่งนี้ฉันจะยุ่งมาก วันนี้ยังไม่ยุ่งนะคะ Je vais être au travail toute la journée. Je vais être au travail toute la journée. ฉันจะอยู่ที่ทำงานทั้งวัน Mes enfants vont être avec leur grand-mère. ลูกๆของฉันจะอยู่กับคุณย่า ในพี่ตีจะลองฝึกอ่านทั้งหมดสามประโยคนี้นะคะ ต่อเนื่อง Demain, je vais être très occupé. Je vais être au travail toute la journée. Mes enfants vont être avec leur grand-mère. ต่อไปเป็นคำกริยา être ในรูปของอนาคตสมบูรณ์ อนาคตสมบูรณ์ก็คือ au futur simple คือแบบอนาคตห่างไกลออกไปนะคะ เรามาดูกันค่ะ Un jour, je serai plus libre. วันหนึ่ง ฉันจะมีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้น Ma vie sera plus calme. ชีวิตของฉันจะสงบสุขมากขึ้น Nous serons heureux en famille. พวกเราจะมีความสุขในครอบครัว อ่าลองฝึกอ่านช้าๆนะคะ ทั้ง สาม ประโยคเลย Un jour, je serai plus libre. Ma vie sera plus calme. Nous serons heureux en famille. และนี่ก็คือคำกริยา être ที่เราใช้เล่าเรื่องนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราในระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง ซึ่งคุณสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของคุณค่ะ ท่านใดที่สงสัยหรือมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถติชมได้เช่นกันค่ะ No problem no problem ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt.